นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราเอารถนะครับมาทำการทดลองนะครับ สินค้าตัวใหม่ของเรานะครับ นี่ครับ CARe Remove นะครับ เป็นของผลิตภัณฑ์จากบริษัทเรานะครับ Invigo Worldwide นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราเอามา test กับตัว Lambo แล้วเรามาดูกันนะครับว่าไอตัวเนี้ยมันใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็มันช่วยเราได้แค่ไหน แล้วก็มันดียังไงบ้างนะครับ วันนี้เราได้เอา Lambo ของเรานะครับ มาลองทดสอบผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูนะครับ Care นะครับ สวัสดีคร
สัวัสดีครับผม
บ และนี่ครับฝากทดลองหน่อยครับ
อ่า อ่าสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูครับ นี่เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์แคร์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวนะครับ ขัดลบรอย รอยเบียด รอยเฉี่ยว รอยยางมะตอย รอยยางไม้ยางเหนียวครับ รอยเล็บน้องหมา น้องแมว เวลาลูกค้าตะกุยนะครับ ใช้แล้วโดนตะกุยเป็นเส้นๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาลองกับนี่ครับ เจ้าครับกระทิงครับผม อ่า เดี๋ยววันนี้ครับผมจะลองแบบในลักษณะที่มันดุๆให้ลูกค้าดูเลยว่านี่ครับ เดี๋ยวผมจะเคาะให้ดูเลยนะครับ ฟาดกับลัมโบให้ดูนะ เดี๋ยววันนี้ครับขออนุญาตเลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นด้ามเหล็กนะครับ นี่คือเป็นด้ามเหล็กเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเคาะให้ดูนะครับ ฟาดกับลัมโบเลยนะครับ อ่ะ ลูกค้าดูนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ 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 เห็นไหมครับ น้ำยาไม่ดีจริงนะครับ ผมจะไม่ฟาดให้ดูเลยนะครับ น้ำยาไม่ดีจริง ผมจะไม่ฟาดให้ดู ยังไม่พอนะครับ ขออนุญาตนิดนึงครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่กระป๋องนะครับผม นี่ครับ เวลาลูกค้านะครับ ไปโดนเฉี่ยวนะครับ ไปโดนเฉี่ยว นี่ครับ นี่ครับ เป็นเส้นๆแบบนี้ครับ นี่ครับ เจอบ่อยมากครับ พวกกิ่งไม้ พวกแฮนด์มอไซค์ หรือเล็บน้องหมา น้องแมวครับ เวลาเขาตะกุยขึ้นหน้าฝา ขึ้นสีรถอย่างเงี้ย จะเป็นแบบนี้ครับ อ่ะ จบในขวดเดียว ผลิตภัณฑ์ตัวเดียวด้วยนะครับ เดี๋ยวล้างให้ดูก่อนเลยครับลูกค้า ครับ ล้างให้ดูก่อนเลยครับ รอยพวกนี้นะครับ เวลาลูกค้าเป็นรอยมา การันตีเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เข้าศูนย์คาแคร์ ล้างรถเองก็ไม่ออกครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ แต่เราจะจบแค่ตัวเดียวเลยนะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ รอยยังอยู่ครับ ถูแรงขนาดไหนก็ไม่ออกครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ตัวเดียวจบครับ หนึ่งขวดเนี่ยต้องบอกเลยนะครับ คุณภาพสูงมากนะครับ อ่า ใช้งานง่ายๆครับ วิธีการใช้งานลูกค้าสั่งไปนะครับ บีบใส่ผ้าแบบนี้นะครับ นี่ครับ หรือนะครับ บีบใส่ตัวรถแบบนี้ อ่า ใช้ได้กับรถทุกสีนะครับใช้ได้กับรถทุกสีครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นรถเก่าป้ายแดง รับรถใหม่ใหม่รถเก่าใช้ได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับ อ่ะ กดครับ นี่ครับ กดครับ กดครับ เห็นไหมครับ เริ่มจากเบาๆก่อนนะครับ นี่ครับ ไม่ทำลายสีรถ ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับเริ่มออกแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับใช้งานง่ายมากเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ
รอยขูดขีดนะครับ
ใช่ครับนี่ครับง่ายๆเลยครับลูกค้า จากปกตินะครับลูกค้าต้องไปจ่ายอย่างเงี้ยครับรอยอย่างนี้นะครับผมถ้าเป็นลัมโบเนี่ยมีแน่นอนครับสองสามหมื่นครับแต่อันนี้ครับนี่ครับตัวเดียวจบนี่ครับเห็นไหมครับลื่น ลื่นครับใส เห็นไหมครับตัวเดียวเลยนะครับตัวเดียวเลยนี่ครับ chemical นำเข้าจาก ยู เอส เอ ยังไม่พอครับยังไม่พอครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับผมวิ่งรถนอกบ้านนะครับวิ่งรถนอกบ้านครับไปเจอพวกเม็ดกวาดเม็ดทรายครับตัวนี้เหมือนกันนะครับที่เป็นรอยนะครับสามารถใช้ได้พวกโคมไฟเหลืองนะครับพวกคราบครับผมคราบแมลงเวลาขับรถตอนกลางคืนครับเป็นเม็ดดำๆนะครับตัวนี้ก็ขัดได้ใช้ได้กับพวกไฟเบอร์ด้วยนะครับพวกไฟเบอร์พวกนี้ก็สามารถใช้ได้ครับขัดได้เลยครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ด้วยนี่ครับอ่าใครที่สนใจนะครับใครที่สนใจครับสามารถนะครับสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์นี้ได้เลยครับแบรนด์แคร์สินค้าคุณภาพครับลูกค้าสั่งไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนใช้ได้กับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเดี๋ยววันนี้ขนาดลัมโบยังต้องขัดเลยนะครับขนาดลัมโบยังต้องขัดเลยครับไม่ผิดหวังครับการันตีเลยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับลูกค้าที่สละเวลารับชมนะครับใครที่รักรถสั่งเลยครับกับตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศเลยครับโอเคครับไม่ผิดหวังครับ